Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday ทุกคนที่เกิดในเดือนตุลาคม Happy birthday to you. ขออนุญาตเป่าเป่าเทียนแทนทุกคนนะคะ แล้วนะคะขออธิษฐานให้ทุกคนด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ขอให้ดูแลสุขภาพดีๆนะคะ Yaya ส่งกำลังใจแล้วก็ความรักให้ทุกคนนะคะ
นะครับ
รู้ไหมคะว่าหนูอธิษฐาน
ว่าอะไรเหรอคะ
ว่าอะไร
ขอให้ทุกคนรัก Yaya ไปนานๆ
ตอนนี้อะ กินไม่ได้ ถ่ายรูปไหมคะ
<laughs>
อยากถ่ายตอนก่อน